สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill 4 in 1 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซื่อสัตย์ โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก เมื่อไอนึกถึงเฟรมเม็กซ์ โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
มาเลยครับฟิล์มนี่มาแล้ว
เอ้ยนี่มัน
กุ้งพามาสักทีสิ
สำนักอะไรครับเนี่ย
นี่สำนักของพ่อหมอติ๊กครับ
เชิญเชิญเชิญ
นี่ฟิล์มนั่งกลางเลยครับนี่
ครับผม
เชิญโอ้โห
<laughs> อะไรฮะ
ชุดนี้เลย
ชุดนี้ฮะสตรีเหล็ก
ชื่อครับ
ได้ข่าวว่าแม่ฟิล์มเนี่ยชอบศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ
เดี๋ยว
ชอบครับแม่ชอบ
แม่ศึกษายังไง
แม่ศึกษาเป็นพวกโหราศาสตร์ที่เกี่ยวกับเป็นยูเรเนียมครับ
ฮะ
ยูเรเนียม
ใช่เป็นหมู่ดาวครับหมู่
ด้านไหนครับ
หมู่ดาว
ดาวหมู่ดาว
อ๋อหมู่ดาว
เขาว่าไงแม่เขาว่าเขาดูฟิล์มแล้วแม่บอกว่าไงบ้าง
ส่วนใหญ่ตรงทุกเรื่องนะครับ
เรื่องทุกเรื่อง
ก็ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ โชคร้ายคราวเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
มีหมด
เขาก็จะเตือนมาก็เป๊ะหมดแต่เราเชื่อไหมเราอะเชื่อแต่เราไม่ค่อยไปสนใจครับเออ
ครับ คือเหมือนผู้ชายปกติไม่ค่อยชอบดูดวงอะไรด้วยนะใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่
ลองดูนิดหนึ่งเกิดวันที่เท่าไหร่
ประมาณนั้น
17ครับ
17 17มาดูกันง่ายๆ17เนี่ยคู่ธาตุเป็น8เป็นราหู
อือฮึ
เจ้าชะตาเนี่ยต้องอธิบายก่อนกำลังดาวพุธ การเจรจาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากตัวเรามีเซนส์เร็วมีความรู้สึกเร็ว แล้วรหัสเลข8ด้วยตัวเจ้าเกิดวันอะไร
เกิดวันเสาร์ครับ
เกิดวันเสาร์กี่โมง
จริงๆแล้วคือวันศุกร์แต่ว่าตอนตี 2ก็คือแบบเปลี่ยนเวลาแล้ว
ตีสอง โอเคเป็นวันศุกร์ตัวน้องฟิล์มเนี่ยเป็นคน service mind ดีมากแต่ว่าตัวในต้องอธิบาย76เนี่ยตัวเจ้าชะตาเป็นเกี่ยวข้องอะไร เรื่องความรักไม่ได้สมหวังเรื่องความรัก
ครับ
แต่ว่ามีพุธอยู่กับศุกร์แล้วเนี่ย ตัวเจ้าชะตาสามารถเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าปรับตัวเองได้
อืม
แต่ราหูเนี่ยอธิบายว่าตัวเจ้าชะตาเป็นคนต่อต้านไม่ค่อยเชื่อหรอกข้อของขึ้นแล้วไปดาวอังคารทันทีเขาไม่ยอมเขาเป็นนักต่อต้านทันทีเขาจะขัดแย้งนะขัดแย้งด้วยโดยเฉพาะราหูไอ้ราหูเนี่ยต้องได้คู่ต้องอธิบายว่าคู่มีตำหนิ
อ่า อ่า อืม อ่าฮะ อืม
อืม
เสียหายนี่คือคู่มีตำหนิแต่ว่าสมหวังไหมอาจารย์
ถึง มีตำหนิ
เป็น
ก็ไม่ค่อยสมหวังบอกเลย
เป็นแผลเป็นแผลแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แผลแตกแผล
เอาเลย
ก็เป็นพวกแม่ไม้พวกมีตำหนิคนที่มีรหัส17
อ๋อ
18 19อยากจะรู้เรื่องอะไร
เออ
งานครับ
งาน
ธุรกิจเลยครับตอนนี้
ต้องถามว่าตัวเองเป็นคน service mind ดีนะ
ครับ
ดีมาก แบบบริการรับใช้ดูแล
อืม
take care เนี่ยโอ้โห
อ๋อนี่ไงทำเรื่องทัวร์อยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ดีมาก โดนกับเขาแต่ว่าเขาต้องทำเกี่ยวกับ เรียกว่า คนหมู่มวล
ตอนนี้มีทำคลินิกความงามแล้วก็มีทำจะเปิดบริษัททำแอปพลิเคชัน
รากหญ้า ดี
แล้วก็จะ
แอปพลิเคชันทางคอมพิวเตอร์อะไรอย่างงี้
มือถือครับมือถือ
อ๋อโอเคครับ
มือถือครับ
ดีดี
ดีครับ
ดีแต่ให้ระวังเรื่อง sense
ระวังหมายความว่าต้องเชื่อใช่ไหม
ให้ ไม่เชื่อต้องเชื่อเลยคือไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราคิดไว้เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เราคิด
อื
เพราะคนที่เกิดมาแต่1 ถึง 31เนี่ยวันที่17เนี่ยก็จะใช้เซนส์มากกว่าเดี๋ยวเขาจะก้องไปเกี่ยวข้องกับศาสนา
อืม อ่า
อ๋อชอบมากครับเรื่องนี้
เดี๋ยวเข้าไปเกี่ยวข้องเองโดย
อ่า
ชอบมาก
อืม
อัตโนมัติอ่ะแต่นี้เราจะมาดูว่าเรื่องลายเซ็นของฟิล์มฟิล์มอยากจะเปลี่ยนลายเซ็นตอนนี้อายุอะไร
อือหือ
ตอนนี้อายุ30เต็มครับ
มีลายเซ็นไหมของเราเคยมีลายเซ็นไหมอ่ะ
มีครับผมมีครับ
อ่าฟิล์มไปเซ็นเลยครับ
ผมเป็นดาราครับเป็นดารามีเลย
<laughs> ต้องมีนะเป็นดาราต้องมี
อันนี้ควรใช่ไหม
จะได้ดู
คือ
เอ๊ะนี่แขนไปเข้าเฝือกมาที่ไหนเนี่ย
พี่ตกรถ
ตกรถอาจารย์
ตกรถด้วย
ไปไหนแล้วไปไหน
น้อง
เล่น
ตกใจหน่อย
ตกรถสองแถว
อ๋อในแบงค์เขียนธรรมดาครับ
อะไรเขียนว่าไง
เขียนก็อย่าเขียนเป็นชื่อตัวเองแต่ว่ามันมีเซ็นตัวท้ายนิดนึง
อ่ะเซ็นมา คือเขาเขียนนี่ลักษณะการเขียนนี่เขาเขียนดีนะ
นะฮะ
แต่ดูสัญญาณตัว P นะ ใช่ไหม P ป่ะ
ตัว R
ตัว R เหรอ
อาครับอารัตภูมิครับ
R เข้าใจฮะ
R โอเค
อาจารย์ไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษฮะ
ถ้าเป็น R ไม่เป็นวนนะดูตัวถ้าเป็นตัว R เนี่ยต้องอธิบายตัว R ตัวนี้ระวังมันตัดมาที่ร่างกาย
อือฮึ อืม
ถ้าจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวเดียวเลยตัว R ให้เขียนตัว R อย่างนี้
อย่าไปตัดใช่ไหมอาจารย์
แล้วตัวนี้เว้นไปหนึ่งช่องปากกาเขียนตัว T ลากเส้นสีมากสาจุด จริงๆแล้วก็ส่งสัญญาณตัวภาษาอังกฤษมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เขียนค่อน
รวย
ใช่ไหม
ข้างดีแต่ว่ายกตัว R ตัวนี้ที่เขาเขียนแค่นั้นเอง
ต้องแก้ตัว R
ต้องแก้ตัว R แล้วถ้าให้เปลี่ยนในปีนี้นะปีนี้ให้เปลี่ยนวันอาทิตย์กับวันจันทร์
เดี๋ยวเปลี่ยนเลยครับ
ทางการโยกดีโอเคชีวิตมีความสุขชีวิตมีความสุขแต่ว่าดำเนินชีวิตให้ดี
อ่า โอเคงั้นวันนี้เราต้องขอขอบคุณน้องฟิล์มรัฐภูมิ
โอเค
ครับผม
โตคงทรัพย์นะครับมาร่วมรายการ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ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 
กับเรานะครับขอบคุณครับ
ใช้ได้ไหมทำอาหารเมื่อกี้นี้
โอ้ยลูกมือที่ดี
สำเร็จเรียบร้อยเปล่า
เรียบร้
เอิร์ธได้ใช้ได้นะลูก
อย เฮ้ย
เดี๋ยวเวลาย่ากลับมาแล้วก็ช่วยย่าทำด้วยนะ
อ่า
เข้าใจเปล่า
เข้าใจ
โอเควันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับยาสีฟันซอล
กูลิโก
ก๊าซหุงต้มปตท.
ข้าวไทยตราพันดี
เปาเอ็มวอชลิควิด
โออิชิกรีนที
บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
แบรนด์ลังนกแท้
ซูซูกิเวย์ออฟไลฟ์
ธนาคารกสิกรไทย
เมืองไทยประกันชีวิต
ดัชมิล 4 in 1
ผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่น
โรซ่า
และขอบคุณเสื้อผ้าจาก Marks and Spencer แล้วก็เครื่องประดับจากนูแอนนกค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand. Tom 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 Warm Tom where you go last night
เดี๋ยว
I love
คำแรกอะคำแรกอะไร
อะไรครับไม่ทัน
คำแรกอะไร ความทอม
ความ
อ๋อพกแต่ที่นี่ดีนะใช้ลูกลิงทำด้วยลูกลิงเลยอ่ะชื่ออะไรนี่
เป็น เมียงใจ ตาก็เลยลอยเข้าไป
ที่เหมือนกันใช่ไหม
ชื่อ
ชื่อใกล้สี่แยกเลย
เล่นชื่อเหม่งใจชื่อจริงชื่อแยกเหม่งใจ
อ๋อ